สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องท่านยศลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ วันนี้มาพ้อกัน ทอพ้อกันตอนดึก มื้อนี้ก็บ่มีจะคลิปสิลงดอก จักสิลงคลิปอีหยัง
สวัสดี
เอ้า น่ะ อย่าพูด เอามาสวัสดีพร้อมกัน
มาดูช่องท่านยศนะคะ
ทำไมอ่ะ พรุ่งนี้นะครับ จะมีการออดิชั่นกัน มื้ออื่นกับบักหลาน้อยกับสิมาดอกมื้ออื่น พ้อกันมื้ออื่น
รอบดึก
น้องสิมาจักโมงมื้ออื่น
ฮะ
น้องสิมาจักโมงมื้ออื่น
สิบ่มาแต่เช้าอยู่
น้องมานะบอก
เออ
มานะมื้ออื่นกะสิมาออดิชั่นอยู่เนาะ
มาเป็นไอดอล
เป็นไอดอลให้ทุกคนที่สิมา ใช่ ออดิชั่นได้มีแรงผลักดันว่า
ให้รุ่นต่อไป
มาจังใดรุ่น
ปลาลูกคอกรุ่นสอง
เนาะ ปลาลูกคอกรุ่นสอง
ปลาลูกคอกรุ่นที่สอง ซีซั่นสอง
มื้ออื่นเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาชมคลิปแล้วก็สิถามอีกแล้วเนาะ มาบ่มื้ออื่น มาบ่จังซั่นจังซี่
แม่น
มาอยู่ครับ มื้ออื่นนี่อยู่นะครับพี่น้อง
อีพิงกี้เอาคุยแล้ว
แบบนี้ก็สิถ่ายทำ
เวลาบ่ถ่ายคลิปยามใดหรือไลฟ์สด อีพิงกี้จะมาตลอด
นางก็จะมาทักทายคลิปเนาะ บ่สิว่าบ่ทักทายบ่ทัก
เออ
ถามข่าวถามข่าว เป็นจังใดอยู่จังใดเนาะ
แม่น
นะครับ พี่น้อง มื้อน้องป้องปาย พี่น้อง FC สุขุมสุขคนนะครับ พี่น้องมาให้กำลังใจ มื้ออื่นนี่วันที่ 19 เขาจะมีการออดิชั่น
ใช่ ออดิชั่น เวลาตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไป
ประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป
แม่นครับ
พี่น้อง FC ทุกคนมาให้กำลังใจ
คือจะไฟมันติดบ่
เพราะเพิ่นจะไลฟ์ แม่น แม่น
สิมีไผแน่ เพิ่นสิเป็นจังใดแน่
เพิ่นสิไลฟ์สด น่าจะในเพจนะครับ
เอาไฟคือติด
ทักทายถาม
เอา มันก็มาเป็นอันนี้ ไฟแบบถ่าน ใส่ถ่านเอา
หลายๆคนก็สิคิดฮอดทุกๆคน สิถามหาน้องอื่นมาบ่ น้องอื่นอาจจะบ่ได้มาเนาะครับ เพราะว่าน้องอื่นก็กำลังสิกลับบ้าน เพิ่งจะกลับบ้านไปหลังจากปิดฤดูกาล
น้องแบมก็กลับบ้าน
น้องแบมก็จะกลับบ้านมื้อนี้
แม่น กลับบ้าน
ชุดใหญ่ก็กลับไปหลายมื้อแล้ว ส่วนน้องฟิล์มก็กลับไปหลายมื้อแล้ว ต้นน้ำก็กลับไปหลายมื้อแล้วนะครับพี่น้องครับ บัดนี้มื้ออื่นนี่ก็เลยได้นัดกันมาใหม่ว่าทีมงานใครอยากจะมาร่วมออดิชั่นในการร่วมเดินสายไป
แม่น
ปีหน้าของเฮา
แม่น
ว่าสิมีไผแน่หรือจังใดแน่ และอีกมื้อนี้อีกมื้อหนึ่ง เฮาก็มีน้องอีกผู้หนึ่ง
แม่น
ที่รู้จักกัน
แม่น
สิเป็นไผจังใดนั่นพี่น้องก็สิ
แม่น
สิฝากคนนี้อีกผู้หนึ่งนะครับ
แม่น
มื้ออื่นนี่
ใช่ ใช่ไหม
น้องสิได้มาออดิชั่นร่วมออดิชั่น
แม่น อันนี้คือน้อง เอาเกริ่นๆ ก็คือน้องเคยมาอยู่แล้วล่ะ เคยมาอยู่
เคยสังกัดสาวน้อย
สังกัดสาวน้อยแม่นแล้ว แต่ว่ามาในนามแดนเซอร์
เออ มาในนามแดนเซอร์
แต่รอบนี้คือจะมาเป็นออดิชั่นเป็นศิลปินที่เต็มตัวแล้ว
แต่ว่าสิเป็นจังใดนั่นก็ฝากพี่น้อง FC เฮาทุกคนนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เป็นกำลังใจ ฝากน้องอีก
อีกคนนึง
อีกคนนึงนะครับว่าเป็นจังใด เสียงเป็นจังใด พอฟังบ่ เป็นจังใดแน่ก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องนั่นแหละ สิกำลังแรงใจ
แม่น
สิซอยเชียร์ซอยสนับสนุน ส่วนอยากรู้ว่าน้องคนนี้เป็นไผชื่อหยังนั่น เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์แล้วก็สิให้ร้องให้พี่น้องได้ฟังกัน ได้ชมกัน ฝากชื่อฝากเสียงนะพี่น้องเนาะ เอา
ไปไสล่ะ
มาไปล่ะ
ไปไสล่ะ
เอา
เอา
มาแม่มาแม่
ดำเนินรายการอะไรได้นี่ <laughs> ดำเนินรายการอะไรได้นี่
แหก
มายืนพี่
เอ
เอาคือว่านาง
อ
นี่ครับ
สัมผัสก็ได้
เออ
เอารายงานชื่อรายงานเสียงว่าชื่อหยังบ้านอยู่ไส
เอาคือมืดเถอะ
มาจังใดเอา
สวัสดีครับแบงค์นะครับแบงค์ร้อยนะครับชื่อนาทีผู้ไปบังนะครับอายุ26ปีครับมาจาก หัวหินครับประจวบคีรีขันธ์ครับ
นี่ที่มานี่คือตั้งใจที่สิมาออดิชั่นมื้ออื่นแม่นบ่
ตั้งใจมาออดิชั่นมื้ออื่นครับ
แม่นครับพี่น้องเอามื้อ
กลับไปรอบนึงอะดิแมนครับ
ปิดวงก็มาแล้วแม่นบ่ มื้อปิดวงก็มาอยู่แต่ว่าแรกๆว่าสิออดิชั่นวันที่23เนาะเว้ากัน
แมนครับ ครับ
บัดนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นวันที่ 19 ก็เลยตีรถจาก
ใช่ครับ
กลับมาอีกรอบหนึงจาก
กรุงเทพ
กลับมาอีกรอบนึงนี่เลยพี่น้องเนาะ
กรุงเทพกลับมาอีกรอบหนึง
ครับ
ใจสู้อีหลีเด้คันบ่ใจสู้บ่ตั้งใจอีหลีบ่สามารถที่จะมาได้เด้
ใจสู้อีหลี แมน จากกรุงเทพแม่นบ่จากกรุงเทพมานะครับพี่น้อง
ใช่ ไม่จากของคอนจากหัวหินมาสารคามแล้วกลับสารคามไปกรุงเทพแล้วกลับมาสารคามอีกรอบหนึ่ง
นี่ โอ้บ่แม่นธรรมดา
ตอนรู้ข่าวคือถึงกรุงเทพครับ
อืมถึงกรุงเทพแล้ว
โอ้ลูกค้าว่าวันที่ 19สิออดิชั่นเนาะ
เพิ่งมาถึงสดๆ
ครับ
นี่พี่น้อง
ร้อน
สูงยาวเขาดีเด้อพี่น้อง ฝากเด้อฝากน้องชายได้อีกจากคนแน่นะครับน้องแบงค์หรือว่าน้องแบงค์ร้อยนะครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นก็อยากมีความใฝ่ฝันอยากจะ มาเดินเส้นทางสายนี้เนาะ
ๆแหม่
ลองเต้น ลองเป็นบ่เอาได้แน่
ครับ
ร้อง
ลองได้เต้นได้
ลองเล่นเต้นรำแม่นบ่ลองเล่น
ทั้งร้องทั้งเต้น
ครับ
เต้นรำเลยแม่นบ่
ได้เมิด
ครับ
เต้นก็ได้อยู่เด้เนาะ
ครับ
ก็ พี่น้องอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาอยู่
อ่ะเต้นคู่กับทันยศบ่เคยเห็นบ่เอ
ก่อนบ่แม่นธรรมดาคือกัน
อก็เต้นคู่กัน แบบแบบ
เออ
แบบ
เอาเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแบงค์เด้อมื้ออื่นเพิ่นสิมาออดิชั่นนะครับพี่น้องเริ่มประมาณบ่าย
บ่าย3 โมง
3 โมงเป็นต้นไปนะครับแต่ว่า
3 โมงแลง
อืม
ก็สิให้พี่น้องได้ฟังเบิ่ง
แม่
ก่อนว่าเป็นจั่งใด
เกินเกิน
เสียงเป็นจั่งใดพอฟังบ่สิไปได้สิเดินหน้าไปได้บ่เดินไปได้ก็คือขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC เฮาทุกคนที่สิซอยสนับสนุนฝากน้องแบงค์นะครับพี่น้องเอาพอเป็น
พี่น้องซอย สังเกตสังเกต
สังเกต ให้พี่น้อง FC เพิ่นได้แซมเปิลเพิ่นได้ฟังเอาออกจากเพลง
แซปเปิลแซปเปิล
ให้ลอง
10
พอ
ลงมาหรอ
เพลงเอาจาก
แม่น
เออ
10เพลงก็พอเถอะ
ลองให้เพิ่นได้ฟัง
ขอ อวยพร ให้พี่น้อง น้อ บัดเข้าปองงานวิวาห์ ฝ้าวแต่งสาฝ้าวปามาพี่สิคอยบัดยามห่างเอาผัวนอนนอกเคียงข้างใช้สีซอยดอกลมแซว ตามใจเพิ่นเยอะสายแล้วเด้อสองแก้วพ่อแม่ นาง ฟ้าวแต่งสา แล้วฟ้าวห่างฟ้าวป่าเพิ่นมาไวไว กระดังงาล้นไฟ แห่งแต่หอมแท้เด้น้อง แห่งแต่หอ แท้เด้น้องแท้เด้น้องเออ
นี
ขอบคุณครับ
เนี่ย
่พี่น้องก็บ่แม่นว่า
บ่ธรรมดา
ก็บ่แม่นธรรมดาเดะ
แม่โอ้ยข่อยคนคิงลูก
ข้อยขนคิงลุกคือกัน
ไปเข้าห้องน้ำไหม
นะครับจั่งใดก็ฝากนะครับฝากเป็นกำลังใจซอยเชียร์ซอยดันให้ได้ให้เพิ่นได้ติดนี่เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่ล่ะเพิ่นสิมาออดิชั่นให้เพิ่นได้ติดได้มาร่วมเดินทาง
แม่นให้ได้ติดแน่ บ่คือแบบว่าคันมีคันน้องขึ้นร้องก็ฝากซอยเชียร์น้องแหน่
แม่นซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเอาคิดจั่งใดจั่งได้กลับมาได้ เลือกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็
ในรอบนี้
แม่น
อยากกลับมาเฮ็ดให้มันได้ไหมครับครูเพราะว่า
อ๋อ
หลังจากที่มันค้างคาเนาะ
หลังจากที่ใช่ครับหลังจากที่เคยออดิชั่นไปแล้วแต่ก็ยังไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังบ่ผ่าน
ครับก็เลยอยากมาเฮ็ดอีกรอบหนึ่งครับ
ก็เลยกลับมาตามความฝันเนาะ
ครับ
อยากให้ไปถึงฝั่งฝันว่าเถาะเออก็เลยได้กลับมา
แม่นโอ้ให้สมกับความตั้งใจหลังจากที่
ให้สมความตั้งใจเนาะ
ถ่ามาหลายปีแบบมาไม่ใช่แค่รอบเดียวแล้ว
ท่ามาหลายปีพี่น้อง
รอบที่สาม
มาหลายรอบแล้วรอบที่สามแล้วใช่ไหม
รอบที่สามแล้วแม่นบ่นี่
ครับ
แม่นครับพี่น้องจั่งใดก็ สิได้ไปต่อบ่ได้ไปต่อสิได้ไปฮอดฝั่งฝันบ่ไปฮอดนี่ก็คือขึ้นอยู่กับพี่น้อง
ขึ้น
FC ซุคนนี่แหละครับที่สิให้กำลังใจเพิ่นนะครับมื้อนี้ก็เลยแบบว่าได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เห็นกันว่าน้องแบงค์นี่หรือว่าน้องแบงค์ร้อยนี่ครับพี่น้องอยากจะไปสู่ฝั่งฝันอยากจะเดินตามความฝันที่เพิ่นขีดไว้
แม่นครับ อืม
นะครับก็เลยว่าเออ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะว่ามื้ออื่นเพื่อที่พี่น้องสิรอให้กำลังใจน้องแบงค์แหน่จั่งซี้น่ะแหมครับพี่น้องก็คือเป็นน้องชายเนาะเป็นน้องที่เรารู้จักกันมาก่อนก็เลยแบบว่าอยากถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันโปรโมตพี่น้อง
เออใช่ รู้จักกันแม่นครับ
ให้ได้รู้ได้เห็นกันเนาะแต่ว่าลำเป็นบ่ลำพอทันได้ถนัดปานใดเนาะแต่ว่า
ยัง
เป็นจั่งใดพอได้
ยังบ่ได้ก่อนปานใดครับ
ยังบ่ได้กลอนปานใด
อืมแต่ว่าร้องแต่ร้องได้เต้นได้
แต่ว่าร้องก็พอได้ เพลงช้ามีอีกติจักเพลงบ่จักนิดจักหน่อย มีเพลงช้า
เรณูนคร ถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดเพลิง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริงสาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน
เอ
เออ
อนี่ล่ะพอเป็นน้ำย่อยเด้พี่น้องเนาะ
เอ้ยคือร้องเพลงช้าคือว่า
มือคือ สมกับตีรถมาไกลอยู่ดอกป๊าดจากกรุงเทพมาบ้านแพงเราจักร้อยโลฮึ
แม่น บ่ แม่น ว่าบ่แม่นกับ300 400 โลพุ่นบ่
ป๊าดพี่น้อง 300กว่าโลกว่ากิโล
ไปกลับบ่แม่นนี่เพิ่นตั้งใจอีหลีคันบ่ตั้งใจอีหลี
เราเคยสัมผั
โอ้อันนี้พักก่อนอันนี้คือพักก่อน
ส
อันนี้พักก่อนพักก่อนพักก่อน
อีนี่มันจะสอดฟิลกูตลอดเลย
เป็นอะไรก่อน
มาแม่มาออดิชั่นแม่
มาออดิชั่นเหรอมาลองออดิชั่นครูเลย
มา ลองคู่กันเลยมา
บ่ได้บ่ได้พักไปก่อน
มาออดิชั่นกันนะ
บ่ได้เกิดดอกให้น้องเขาได้เออซะก่อนซะ
อี ดอก มึงกูกำลังจะมีสาระอยู่เลยอีนี่ว่ามาปุ๊บไม่มีสาระเลย
เอ อ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้ไงกับฝากนะพี่น้องเนาะส่งกับเพื่อนมาไกลให้เพื่อนไปฮอดฟังฝันที่เพื่อนขีดไว้นะครับจังไดก็เป็นกำลังใจให้
แม่นครับ
น้องแบงค์นะครับเอาแบงค์กับฝากเอาฝากพี่น้อง
น้องแบงค์
FC สุขุมสุขคน
ครับแบงค์ร้อยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับเพราะว่าปีนี้กะตั้งใจไม่ดีครับเดี๋ยวจักหน่อยมันสิอายุเกินไปแล้วนะครับผมจังใดก็อยากให้เจ้าของนะครับตัวผมเองนะครับประสบความสำเร็จครับในสิ่งที่ตั้งใจนะครับผมกะขอทั้งบ้านขอครอบครัวขออย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะมาทำงานรับใช้กับพี่น้องเหมือนเก่าแล้วครับผมจังใดก็ฝากพี่น้องนะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมได้ผ่านการคัดเลือกในรอบนี้เด้อครับขอได้ผ่านอีหลีเนาะ
ตื่นเต้นเนาะ
ครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นแห้งอีหลีครับเพราะว่ามาแบบว่าไม่ คือไม่ได้คิดเยอะเลยครับเพราะแต่เห็นข่าวปุ๊บก็คือ
คือมาเลย
ตีรถกลับมายังบ่ลงห้องเลยเด้ครับครู
หลังจากฟาดบึ้มมาเลยเนาะ สุดยอดเลย
ยังอยู่ในรถคือเก่ากับ
โทรมา
โทรมาหาพี่เอฟว่า
พี่เอฟเขาจะ สิที่เอออดิชั่น19จริงไหมสันเออขนาดจะแมน
เออ
ค่อยเพิ่งกรุงถึงกรุงเทพเนี่ยสันว่าตีรถกลับ
กับ
ก็เลยตี
บ่ทันได้
มาขึ้น
รถกลับขึ้นมา
ฮอดห้องเจ้าของ
มาอีก
เลย
เลยกับวนรถกลับมาก่อนเลยครับมาตั้งหลักมาตั้งตัวอยู่นี่ก่อนว่าสิจังไดเนี่ยยังไม่รู้ข้อมูลด้วยครับครูก็มาส่งข้อมูลในนี้เลยในรถในอะไรเลย
อืม โอเค
ครับ
จังใดก็ไปฮอดฟังฝันเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นฝากนะครับฝากน้องแบงค์อีกจักเทื่อนึงนะครับพี่น้องรอติดตามเบิ่งรอเบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจังใดให้พี่น้องเขามาซอยสนับสนุนซอยเชียร์
ไอบีด
ให้เพิ่นได้ไปสู่ฝั่งฝันเนาะพี่น้องเนาะเอาจังซั่นล่ะครับเนาะคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้
ปิดคลิปปิดลองเพลงปิดคลิป
อย่าลืมน้องแบงค์เด้อครับเด้อเข้ามาให้กำลังใจนะครับ
ครับ
ออดิชั่น มื้ออื่นนี้จังใดก็
เรนูนค
โอ้ยพี่น้อง
ร ถิ่นนี้ช่าง
โอเคครับขอบคุณครับ
เอาจังซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแบงค์ด้วยครับเด้อคลิปนี้
คอมเมนต์มาหลายๆได้อพี่น้องเด้อฝากคอมเมนต์มาหลายๆ
แม่น ผ่านบ่ผ่านกับพี่น้องคอมเมนต์เบิ่งในใต้คอมเมนต์เดี๋ยวสิไปอ่าน
เดี๋ยวให้น้องไปอ่าน
คอมเมนต์ได้ด้วยครับอย่าเข้าไปอ่าน
ให้พี่น้องไปอ่านนะครับพี่น้องเนาะเอาจังนี้กะฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดี
สวัสดีครับ